Mister Brian Hugill from South Africa.
คุณไบรอันครับ จากแอฟริกาใต้ครับ เชิญครับ
ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ โอเค ท่านที่สองค่ะ
And the third team is Mister Matthew Whitmee from Australia.
คุณแมทธิวครับจากออสเตรเลียครับ
ค่ะ คุณแมทธิวค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ
The fourth team is Mister Alexander Sherkunov from Russia.
อ๋อ
คุณอเล็กซานเดอร์นะครับ จากรัสเซีย
โอ้หนุ่มรัสเซีย
And the fifth team is Mister Richard Alan Stirk from England.
คุณริชาร์ดจากอังกฤษครับ โอ้โห
โอเค แล้วก็อีกหนึ่งด้านค่ะ ครบหรือยังเอ่ย
ครบหรือยัง หนึ่งสองสามสี่ท่าน
อยาก
อ่า ท่านสุดท้าย
อีกหนึ่งด้านค่ะ
Mister Mark Brewster from Austria.
โอเคค่ะ
มิสเตอร์มาร์คจากออสเตรียครับ กติกาก็คือ
เดี๋ยวเราจะให้สัญญาณ เมื่อได้ยินสัญญาณแล้วก็จะให้เริ่มทานพร้อมกัน
เดี๋ยวนะฮะ
อ่า
ภรรยาห้ามทานนะครับ ผมผมรู้มาว่าภรรยาทานทุเรียนเก่งมาก
อ้าว ถ้าอย่างนี้เนี่ยให้ภรรยาขึ้นมาทำอะไรคะพี่ไทย
ต้องป้อนทุเรียนให้กับสามีครับผม
เอ อเพราะฉะนั้นแล้วนี่กติกาของเราก็คือเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้หญิงป้อนทุเรียนให้กับคุณผู้ชายโดยที่เราจะให้สัญญาณ
ครับผม
พอเราให้สัญญาณแล้วปุ๊บสองนาทีจะนับถอยหลังทันที ถ้าท่านไหนทานหมดก่อนสองนาทีเป็นผู้ชนะทันที แต่ถ้าหลังจากนั้นเราจะนำเอาตัวทานที่เหลือเนี่ยมาชั่งน้ำหนักเพื่อเป็นการตัดสินรางวัลที่สอง สาม สี่ แล้วก็ชมเชย
ครับผม
โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว หรือเราจะอธิบายเป็น
ผู้เข้าแข่งขัน
ค่ะ
พร้อมไหมฮะ อ่ะ
โอเค โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เรามานับถอยหลังพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะถ้าพร้อมแล้ว
Are you ready?
Are you ready?
โอเค
โอเค three two
Two, one.
one let's go.
Go! มาแล้วครับ
เออ
เดี๋ยวนะฮะ ต้องป้อนนะฮะ ห้ามจับครับ don't touch don't touch โอเค
โอเค ต้องป้อนนะคะ
ต้องป้อนครับ ต้องป้อน ต้องโอ้โห ฝั่งนี้ครับ
เดี๋ยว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 ฝั่งนี้นี่คือทำไมมันหายวับไปเลยคะคู่กลาง
ฮะ
พี่ไทยคู่กลาง
โอ้โหคู่กันเร็วมาก quick บอก quick quick เลยฮะตอนนี้ บอก quick แล้วโหท่านนี้ครับเร็วมาก จากแอฟริกาใต้ครับตอนนี้ตัวแทนนะฮะ
โอ้โห
ตัวแทนหมู่บ้านแอฟริกาใต้โอ้โหเรือ
พี่ไทย กินกินหมดขนาดนี้เนี่ยหนูว่าแต่ละร้านต้องตอกรอแล้วนะ ลงไปนี่น่าจะไปซื้อเพิ่มแน่นอน
ครับ ไม่ธรรมดาครับ จากแอฟริกาใต้นะฮะ
โอ้โห โอ้โห
จากออสเตรเลียก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ตอนนี้ผู้ที่สองผู้ที่สามมาแล้วครับ
ตอนนี้หมดไปแล้วหนึ่งนาทีค่ะ อีกหนึ่งนาทีสุดท้ายค่ะ อีกหนึ่งนาทีสุดท้ายค่ะ
หนึ่งนาทีสุดท้าย ห้าสิบวินาทีครับ มา
สู้ๆค่ะ fighting fighting
สู้ๆครับ
fighting let's go
โอ้โห ตอนนี้
Let's do it. Let's do it.
มีเสียงเชียร์บอกไบรอันสู้ๆ
สู้ๆค่ะ
อ๋อท่านรองผู้ว่าบอกไบรอันไบรอัน มา
โอ้โอ้โห
สู้เขาสู้เขา
ฝั่งนู้นเป็นไงพี่ไทยฝั่งนู้นเป็นไง
ตอนนี้ครับ ต้องให้หมดนะครับต้องให้หมดนะครับ
แล้วตอนนี้เหลือ ยี่สิบ วินาทีสุดท้ายค่ะ
ยี่สิบวินาทีเอาเร่งแล้วคำใหญ่ๆคำโตๆเอาครับรีบนะครับคุณไบรอันครับ
เก้า แปด เจ็ด หก
หก
ห้า
ห้า
สี่
สี่
สาม
สามสอง
สอง
หนึ่ง stop
หมดเวลา
Time's up.
โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะมาให้เจ้าหน้าที่นะคะ
โอ้
ได้ชั่งตวงน้ำหนักกันว่า ใครเหลือน้ำหนักน้อยที่สุดกัน
ครับ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราให้เอ่อซับไตเติลของเราช่วยสัมภาษณ์ดีกว่าไหม
ครับผม
ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง อ่ะ เดี๋ยวสัมภาษณ์ที่ท่านไหนที่ทานเคี้ยวเสร็จแล้วก็ได้ ท่านที่เคี้ยวเสร็จแล้วละกัน โอเค เดี๋ยวสอบถามนิดนึงว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง ถูกอกถูกใจหรือเปล่า
How do you feel?
Quite full. <laughs> อิ่มครับ
อิ่มค่ะ
อิ่มครับ
อิ่มค่ะ
บอกว่าอิ่มนะคะท่านนี้บอกว่าอิ่มมาก
ทานทาน ข้าวเย็น
And is it good? ค่ะ
Very nice, very tasty.
ค่ะบอกว่าลาวาทุเรียนของเรานะคะ ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ very tasty ค่ะ ก็คืออร่อยมากๆเลยค่ะ
อ๋อ ครับผม
โอเค
Thank you.
ขอบคุณค่ะ
very tasty ครับ
ท่านถัดมากันบ้างค่ะ เดี๋ยวมาพูดคุยกันสักนิดหนึ่ง ทานเร็วมาก ระหว่างทานเองค่ะ
Hello.
ถามให้หน่อยค่ะว่าแล้ว
สวัสดีค่ะ
ระหว่างทานเองกับภรรยาป้อนอะไรอร่อยกว่ากันคะ
You compare the
Um, when she prepared me.
โอ
เออ
บอกว่าภรรยาป้อนนะคะ
้ย
อร่อยกว่า
เดี๋ยวนะน้องกล้วยบ้านผมเรียกอยู่เป็น
เอออยู่เป็นอยู่เป็น มา มีท่านไหน อีกบ้างคะ มาเดี๋ยวเรียนเชิญเรียนเชิญทีมงานเลยค่ะ เรียนเชิญทีมงานเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชั่งตวงกันว่า เดี๋ยวเรามาชั่งตวงกันนะคะว่า ใครจะมีน้ำหนักที่เหลือน้อยที่สุดแล้วก็เป็นผู้ชนะนะคะ
ครับ
คุณแม่เรียนเชิญเลยค่ะ
เครื่องชั่งของเราครับมาตรฐานนะครับ เอาที่เหลือนะฮะ ท่านแรก
ค่ะ
ทานไปได้เยอะไหมครับแปดสิบกรัม เอ๊ะเดี๋ยวนะแปดสิบกรัมหรือแปดร้อยกรัมเนี่ย ผมนะผมว่าน่าจะเกือบกิโลนะสามภูเนี่ย ตอนนี้ครับ
น้ำหนักที่ให้นะคะพี่ไทยก็คือ แปดร้อยกรัมเราสองคนขออภัยด้วย
โอ้โห
แนะนำผิดไปนิดนึง น้ำหนักที่ให้ แปดร้อยกรัม
แปดร้อยกรัม
ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละท่านเนี่ยทานแล้วเหลืออยู่ที่กี่กรัม
ครับผม
โอเค
แต่ทำไมไม่รู้นะฮะผมไม่ได้ทานทุเรียนกับพี่ๆแต่ผมรู้สึกอิ่มยังไงไม่รู้ คือกลืนน้ำลายตามพี่เขาอะฮะ โอ้โหตอนนี้
โอเค แล้วก็ถัดมาท่านที่สี่ค่ะ ดูซิว่าจะเหลือกี่กรัม แล้วเดี๋ยวเราจะมาเขาดาวไปด้วยกัน เดี๋ยวเราจะไล่เรียงทีละท่านเลย
ครับ ครับผม
ตอนนี้ทีมงานกำลังโน้ตอยู่นะคะ และก็ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเป็นธรรมนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งพี่ไทยเงินรางวัลของเราค่ะ ที่หนึ่งค่ะ
หนึ่งพัน บาทพร้อมเกียรติบัตรครับอันดับที่สองนะครับแปดร้อยบาทพร้อมเกียรติบัตรครับ
ที่สอง ค่ะ ที่สามค่ะ
เจ็ดร้อยบาทพร้อมเกียรติบัตรครับ
และชมเชยสองรางวัล
รางวัลละห้าร้อยบาทพร้อมเกียรติบัตรครับ
โอเค